สวัสดีครับวันนี้จะมาชมวิธีการถอดแท็กนะครับ อันนี้เราจะมาเช็คลูกปืนนะครับลูกปืนล้อนำ กับลูกปืนล้อเลอร์ทั้งหมดครับ เพราะว่า จะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วครับเดือนหน้าเนี่ย อันนี้คนขับเขาบอกว่าขอเช็คก่อนครับวันนี้ อุปกรณ์นี้ก็มีหลายอย่างครับ ลูกปืนล้อนำน่าจะ แตกไหมช่าง หรือว่าปกติเอามาดูก่อนเนาะ คันนี้เป็น 70G พลัสนะครับ คันนี้เป็นคัน ก็ยังไม่ได้ขยายปากนะครับ คันนี้ทำ ก็เปลี่ยนมีแค่เปลี่ยนสเตอร์ลูกกวักครับนี่ นี่ครับ เปลี่ยน แล้วก็ คอสปริงนะครับคอสปริง นะ คอสปริงตู้เบา ตู้นวดนี่ยกขึ้นนี่1 นิ้ว โอ้2 นิ้วครับ อันนี้ยกขึ้น2 นิ้วนะครับ ส่วน สายพานตัวนี้น่าจะเป็นร่อง C นะครับนี่เอาไปให้โรงกลึงเขากรีดร่องให้ เอาโรงกลึงให้กรีดร่องเพื่อจะให้สายพานนี้เข้าได้นะครับ ตู้เบาครับ ตัดนิ้ว โอ้ยทำตูดซิ่งฟางกกกลางร่องด้วยครับนี่ตัด นิ้วนวด ครับ ก็ถือว่ายังแต่งพอตามงบนะครับ อันนี้จะถอดสเตอร์ก่อนนะครับสเตอร์สองข้างสเตอร์สองอันเนาะข้างฝั่งซ้ายถอดแล้วฝั่งขวา อะไรที่ แสลงโอ้ อ่ะช่าง เอาสเตอร์งัดยางออกก่อนนะครับนี่ เอาแสลงงัดยางเอาสเตอร์ออกก่อน แล้วก็จะเป็นลูกปืนล้อนำนี่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ลูกปืนสเตอร์เปลี่ยนอันนายโยกแล้วก็ถอดเปลี่ยน เช็คความพร้อมนะครับ วันนี้วันที่ 12 กันยานะครับ 12 กันยา 2530 โอ้ 2564 นะครับ เช็คความพร้อม เดือนหน้าก็จะลงเกี่ยวแล้วครับนี่ นี่รถอยู่ศีขรภูมินะครับ ศีขรภูมิ เขตจอมพระ ติดเขตจอมพระนั่นแหละครับ เช็คช่วงล่าง เช็คสเตอร์ เช็คลูกปืนล้อนำ ลูกปืนล้อเลอร์ ช่วงล่าง เดี๋ยวผมช่วยช่างเขาทำก่อนนะครับ วันนี้มากันสองคน ดูพี่ใหญ่เขามองหน้าแล้ว <laughs> ก็คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ช่วยกันก่อนครับ มันต้องใช้ 2 ถึง 3 คนนะครับนี่ ถอดแท็ก ถอดอะไรนะฮะ วันนี้มาสองคน ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม